กราบสวัสดี FC ทุกๆคนกันด้วยนะครับ คือคลิปนี้ผมก็ จะมาพูดเกี่ยวกับที่ผมลงคลิปไปเมื่อวานนี่นะท่านผู้ชมที่ลงคลิปไปเกี่ยวกับน้องฟ้าใสนะครับ ก็มีคน ไปด่าเขานะว่าเกาะมาเกาะคนดังนะครับ ทุกคน ก็คือผมจะบอกว่าจริงๆแล้ว เขาไม่ได้มาขอร้องให้ผมทำให้นะ แต่คือ ผมตั้งใจทำให้เขานะ เพราะว่าผมอยากให้เขาถึง 1,000 คนเร็วๆ แล้วก็มันมีอีกคอมเมนต์หนึ่งเว้ยทุกคน เขาบอกว่า ให้อัด ถ้าพี่ชอบเขาทำไมไม่ขอ พี่เขาเป็นแฟนอะทำไมพี่เต้ยไม่ขอพี่แป้งเป็นแฟน วันนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาขอ พี่แป้งเป็นแฟนนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนคลิปนี้ผม จะไม่ตัดไม่ใส่เพลงไม่ใส่เอฟเฟกต์อะไรเลยนะ เดี๋ยวจะลงแบบสดๆเลยนะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย ว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล
อะไร
น้องแป้งจ๋า
จ๊ะ
เป็นแฟนกับพี่นะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยว ก่อน
อะไรนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
พี่จะบอกยังไง ก็พี่คิดถึงน้องทั้งวันเลยอ่ะ พี่ก็เลยอยากจะขอเป็นแฟนอ่ะ ได้ไหม
โอ้ยอยู่นี่
เอาพี่จริงจังนะเนี่ย พี่จริงจัง
อกหักรอบหนึ่งดีนะน้อยดีไหม
เอา ไม่เป็นไรหรอก ผลกรรมตามมาที่หลังค่อยรับมันตอนหลังถ้าว่าตอนนี้เรารู้สึกแบบไหนเราก็
อืมคุยกันไปก่อนได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะหนูอยากรู้
อ๋อแสดงว่าน้องแป้ง ยังไม่พร้อมใช่ไหม
น่าจะยัง
หรือว่าน้องแป้งมีแฟนอยู่อ่ะ น้องแป้งมีแฟนอยู่หรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไหนบอกว่าโสดอ่ะ
ก็โสด
อ๋อ ก็นี่ไง พี่ขอเป็นแฟนอะได้ไหม
หนูบอกว่าหนูยังไม่พร้อมที่จะมีแฟนตอนนี้
<laughs> จะร้องไห้ว่ะทำไมไม่รับพี่เป็นแฟนอ่ะ <laughs> น้องแป้งจ๋า
โอ้พี่ก็เป็นอะไรอ่ะ ก็จะเป็นพี่ชายของหนูก็ได้
หรือว่าอยากเป็น
ก็เลยแบบคู่จิ้นอะไรประมาณ
หรือว่าอยากเป็นแค่เพื่อนกัน
<laughs> เป็นแบบพี่ชายก็ได้
หรือว่าอยากเป็น
ก็คือ เหมือนคนดูพี่จะแบบน่าจะจับจิ้นอะไรประมาณนี้ก็คิดกับ
หรือว่าอยากเป็นแค่พี่น้องกันน่ะ
<laughs> โอ๊ยถ้าหนูพูดแบบนั้นหนูกลัวพี่เสียใจมากกว่านะ
เออพูดมาเถอะพี่อกหักมาเยอะแหละแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกพูดมาเถอะ
อ๋อก็บอกเฉยๆก็ พี่ก็โตแล้วนะทำไมพี่ยังไม่มีเมียสักทีวะ หนูก็พูดเลย
คือพี่อยากมีอยู่แต่ว่าพี่มี พิษสลีกอะแต่ประเทศไทยไม่รู้เขาเรียกอะไร พิษสลีกก็คือแบบ
แต่ว่า
เวลาแบบเราชอบใครแต่ว่ามันก็จะไม่สมหวังอะเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำไอ้ภารกิจนั้นให้เสร็จอะ
ฮะภารกิจอะไรวะ
ก็คือพี่ยังไม่ได้บวชให้แม่อะพี่พูดตรงๆเลย
อ้าวทำไมพี่ไม่บวชให้แม่
พี่เป็นคนตรงอ๋อตอนนี้พี่ทำงานอยู่พี่ว่าจะไปบวชเดือน12อ่ะว่าจะไปบวช แต่ว่าตอนนี้พี่ยัง
เดือนสิบเก้า
อดทนทำงานอยู่ ก็คือตอนนี้ก็คือทำงานอยู่เก็บเงินอยู่ แต่บางทีไม่รู้ว่าถึงเดือน12พี่จะได้บวชหรือเปล่า บางทีถ้าบุญบวชพี่ไม่มีพี่อาจจะไม่ได้บวชก็ได้เพราะว่าพูดไปก่อนมันไม่ค่อยดีเรื่องนี้ น้องแป้งจ๋า
หึ
<laughs> ตกลงว่ายังไงอ่ะ
ก็ เป็นพี่น้องกันไปก่อนนะ
น้องแป้ง จะบอกยังไงอะ ใช
หรือว่าพี่จะเรียกพี่รักก็ได้หนูไม่ได้ว่าอะไรหรอกพี่ก็เป็นพี่ของหนูอยู่ดีนะ
่ อ๋อ โอเคครับ
อืม
เป็นเพื่อนไม่ได้ เพราะใจมันอยากเป็นแฟน ไม่ได้ของเขียนกอดเธอแน่นๆอะไรเทียนไม่เอา <laughs> ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน คลิปที่ผมขอน้องแป้งเป็นแฟน คือน้องแป้งเขาไม่รับผมเป็นแฟนนะทุกคน ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะไม่ดราม่านะทุกคน โอเค โอเคทุกคน เดี๋ยวผมไป คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหลาย เจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย